สวัสดีครับ วันนี้ก็ วิ่งงาน ตามปกตินะฮะ ไม่มีวันหยุด ก็เป็นความโชคดีของผมไปครับ ไม่มีวันหยุด ผมก็จะได้มีรายได้ เข้ากระเป๋า โอ้รถลูกพี่ โอ้ เจอตำรวจแต่งตั้งด่านหรือเปล่าตรงนี้นี่ โอ้ เอายงเอายางไม่มีกลวย เออ เขาน่าจะ เอารถเข้ามาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยเห็นเขามาเยอะมากเลยครับ เนี่ย น่าจะลงจะล้างหรือเปล่า นะฮะ โอ้ มีเทดินทำทางให้ด้วย โอ้ไม่ได้เทดินมาเกรดนะครับ อืม อืม ดีแท้เนาะ ใครช้ามีโดนแซงนะฮะ ก็โดนไปแล้วคันหนึ่งนะครับ ขับรถช้า มัวแต่ ขับรถหยอดหลุม ผมก็มียงมีหยอดบ้างแหละ เป็นบางบางบางที่นะเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยก็ เราก็หยอดเหมือนกันนะครับเราก็ขับช้าๆเหมือนกันนะ ก็มีรถยางรั่ว คันหนึ่งนะฮะก็กำลังจะ ก็ได้ออกไป ทำการ ปะยางเปลี่ยนยาง ตอนนี้มีรถวิ่งอยู่ประมาณสอง สี่สี่คัน ห้าคันหกคัน หกคันอีกคันหนึ่งก็นู่นแหละยังซ่อมไม่เสร็จนะฮะ พอก็น่าจะ เก็บงงเก็บงานให้มันจบนะฮะตรงไหนไม่ดีก็ ทำให้มันเสร็จ เดี๋ยวเขาก็เอามามาวิ่งนะ แม่ อันนี้เขาไม่ทงไม่ถาม ไม่ถามผมแล้ว ถ้าแกซื้อรถมาอีกคันหนึ่ง เป็นเจ้าเดก้า สองเจ็ดนะฮะก็ ซื้อมาในราคา อะไรอะ ห้า ห้าแสนเก้าหรือว่าห้าแสนเจ็ดนี่แหละ มันน่าจะเป็นพวก คัสซี คัสซีน่าจะแท้อยู่ เครื่อง แท้หรือเปล่าถึงเขาขายถูกปกตินะเดก้าสองเจ็ดเนี่ยมัน มันจะ ราคาสูงอยู่นะ หลักล้านครับแค่แม่ตัวเดียวอ่ะ ถ้าแม่ลูกก็นั่นแหละ ล้านเจ็ด ได้เลยนะครับผมดูตาม Facebook อ่ะ มันราคาล้านสองล้านสามเลยนะเฉพาะแต่แม่มันนะ แต่นี้เขาไม่ถามผมเลยนะว่าเออเอง เองจะขับไหมเออไอเราก็คนเก่าคนเก่เนาะคือว่าหมดอ่า <laughs> หมดอะไรหมด เอ๊หมด ความหมายกับเขา หมดผลประโยชน์ แต่ก็ยังมีผลประโยชน์อยู่บ้างฮะขับรถ แทนที่จะถามว่าเออขับ ขับไหมขับ เออถ้าไม่ขับก็งั้นให้คนนู้นขับนะขึ้นขับนะเออ หรือว่าบอกว่าเออให้คนนู้นขับก่อนนะเออเองก็ขับรถเก่าๆของเองไปก่อนนะเออ เออ เออ เหนื่อย ผมก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแค่ มันคิดไปคิดมาเหมือนเขา ไม่เห็นหัวเราอ่ะ เหมือนเราไม่ใช่ลูกน้องเขา ยังไงอะผมบอกไม่ถูกนะครับ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย เมื่อก่อนก็ เอะอะกับเราเอะอะกับเรา ไอ้เราทำดีทำดีเนี่ย ก็ เท่านั้นเหมือนกับเท่านั้นน่ะ ทำดีแล้วเขาไม่เห็นความดีของเรา เราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมอะ แต่ผมว่า ก็ไม่ได้ทำดีอะไรมากมายนะ ก็ไม่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยอะไรของเขานะ ผมก็อยู่ตามภาษาของผมแบบนี้แหละ เรื่องน้ำมงน้ำมันเนี่ยเออไม่ต้องไม่ต้องมาพูดกับผมเลย ผมผมไม่เอาแน่นอนอ่ะน้ำมันอ่ะ แม้แต่ผมเอารถไปบ้านผมก็ไม่เคยดูดน้ำมันเขาเขานะ พูดถึงมันมีมันมีทางไหมที่ว่าจะดูดน้ำมันอ่ะมันมีมันมีทุกรูปแบบเลยนะครับ ทุกรูปแบบเลย ที่ว่าจะ ดูดเนี่ย โอ้
พี่น้องพี่น้องเจอตัวเงินตัวทองตัวเบลอเลยอะ
อืม เนี่ยทำไมเขาไม่ให้วิ่งเข้าเนี่ยซอยเนี่ย มันไปตรงเลยนะ อันนี้มันเข้ามาในนี้ ผมว่าแล้วมันก็ต้องมีเกิดปัญหงปัญหา บ้างแหละ เนี่ยเข้ามาในเนี่ย เนี่ยดู นะ อืม อ่ะคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ